สวัสดีจ้าเทยทายบอลวันที่ 15 มาแล้ว วันที่ 15 กรกฎาคมนะคืนนี้ วันนี้เธอยกมาอีก 4 คู่ วันนี้จัดคู่สูงมานะจ๊ะ มาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้างเนาะคืนนี้นะ คู่แรกเป็นคู่ของเซนต์แพทริกกับดันดราร์กนะ คู่นี้ <coughs> เตะกันตอน 01:45 นะจ๊ะ คู่ที่ 2 เป็นคู่ของดร็อกเฮด้าแล้วก็โบฮีเมียน คู่นี้เตะกันตอน 01:45 เช่นกัน 2 คู่นี้เนี่ยเธอยกมาจากไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะ แล้วก็อีก 2 คู่จากโรมาเนียดิวิชั่น 1 เป็นคู่ของเฮอร์แมนสตัตแล้วก็ดาเชียมิโอวินีนะ คู่นี้เตะกันตอน 4 ทุ่มครึ่ง คู่สุดท้ายเป็นคู่ของ CS คาอิโอวากับเซฟซี่นะ คู่นี้กดเตะกันตอน 01:30 นะจ๊ะ เราทายสูงนะ 4 คู่นี้ลองมาดูกันว่า ทายสูงเพราะอะไร เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ มาดูคู่แรกกันเลย คู่แรกเป็นคู่ของเซนต์แพทริกกับดันดราร์กนะ คู่นี้เนี่ย อันดับตารางคะแนนเนี่ย ดันดราร์กเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 2 นะ ทีมเยือนนะจ๊ะ อันดับที่ 4 เป็นของเซนต์แพทริกเจ้าบ้าน อยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน เจ้าบ้านเซนต์แพทริกเนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูเอาแน่เอานอนได้ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าในเกมลีก 5 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างดันดราร์กเนี่ยผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขา แม้ว่าฟอร์มภาพรวมอาจจะดูมีแผ่วลงไปอยู่บ้าง แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมก็ต้องบอกว่ายังดูดีอยู่นะ เพราะในเกมลีก 10 นัดเนี่ย ก่อนหน้าพวกนี้เนี่ยเขาไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 8 แล้วก็เสมอ 2 เกมด้วยกัน และเกมนี้นะ คืนนี้ดันดราร์กพวกเขาเนี่ยจะต้องมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน อย่างเซนต์แพทริก แต่ที่เทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมลีกช่วงหลังดูก็ต้องบอกว่ารองจากฝูงของลีกอย่างดันดาร์กเนี่ยพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่านะ อยู่เหนือกว่าอยู่ดีนะ ทางด้านทีมเจ้าบ้านฟอร์มยังดูคาดหวังอะไรได้ยากอยู่ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างดันดาร์กจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงสำหรับคืนนี้นะ ในเว็บเนี่ยคู่นี้เนี่ยเปิดมาที่ 2-2.5 ลูก ในมุมมองของเราสำหรับคู่นี้ก็คือมีอยู่แล้วแหละ 2 ลูก เราชอบลุ้นทุกคน <laughs> มีแน่ๆอยู่แล้ว 2 ลูกนะ เราคิดว่ามีไปลุ้นลูกที่ 3 กันน่าจะแบบ สนุกสำหรับคู่นี้นะจ๊ะ ก็ลองไปตามกันดูนะ คู่นี้สูงนะ ลืมบอกไปเมื่อวานใครตามนะ ดีใจด้วยเมื่อวานเรา เข้าหมดเลย 4 คู่ทุกคน กินเต็มทุกคู่จ้า ใครตามก็ดีใจด้วยนะ วันนี้ก็ลองใครยังไม่ได้ตามลองตามนะวันนี้นะ คู่ที่ 2 มาดูคู่ที่ 2 กันเลย เป็นคู่ของ คู่นี้เป็นคู่ของดร็อกเฮดายูไนเต็ดแล้วก็โบฮีเมียนนะ ในตารางคะแนนเนี่ย เจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮดายูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนน ส่วนโบฮีเมียนเนี่ยทีมเยือนอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะจ๊ะ คืนนี้เนี่ย เจ้าบ้านดร็อกเฮดายูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมของพวกเขาก็ถือว่า แม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกจะเก็บ 3 แต้มกับทีมรองจ่าฝูงของลีกมาได้ก็ตามที แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมก็มองว่ายังดูคาดหวังได้ยากอยู่นะ เพราะว่าในเกม 10 เกมหลังสุดของลีกเนี่ยเป็นการชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างโบฮีเมียนในผลงานโดยภาพรวมของพวกเขาก็ถือว่า อารมณ์เดียวกันเลยก็คือล่าสุดเหมือนจะเก็บแต้มมาได้เพิ่งจะเก็บแต้มมาได้ 3 แต้มเช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมก็มองว่ายังดูเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เหมือนกัน สำหรับคู่นี้นะเพราะอันดับห่างกันไม่เยอะนะอันดับที่ 6 กับอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนนะ ในเกม 10 เกมหลังสุดของทีมเยือนเนี่ยเป็นการชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกัน และเกมนี้โบฮีเมียนเนี่ยจะต้องบุกมาเจอกับเจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮดายูไนเต็ด ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลัง ก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยฟอร์มของเขาถือว่ายังดูเอาแน่เอานอนไม่ได้นะก็สูสีกันนั่นแหละ ยังดูคาดหวังอะไรกับเขาได้ยากนิดนึง สำหรับคู่นี้เรามองว่าเป็นบอล3หน้าโอกาสออกก็คือมีทั้งชนะเสมอแล้วก็แพ้นะ ถือว่าดูใกล้เคียงกัน แต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็คือ เราคิดว่ามีสกอร์อยู่แล้ว ขั้นต่ำก็คือมีอยู่แล้วแน่ๆ2สกอร์แหละ เราคิดว่าน่าจะสูงนะ เพราะว่าในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูกนะจ๊ะ ลองไปตามสูงกันดูสำหรับคู่เมื่อกี้ ตัวต่อไปนะจ๊ะ คู่ที่ 3 เป็นคู่ของเฮอร์แมนสตาร์กับดาเชมิโอวินี่นะ ก็ในอันดับตารางคะแนนก็อยู่ท้ายตารางนะจ๊ะเจ้าบ้าน <laughs> อยู่อันดับที่ 16 นะ ส่วนทีมเยือนดาเชีย มิโอวินี่เนี่ยอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนน คืนนี้เจ้าบ้านเฮอร์แมนสตาร์เนี่ย จะต้องเปิดบ้านรับทีมเยือนอย่างดาเชียมิโอวินี่นะ ผลงานโดยภาพรวมของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะ เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องมา 5 นัดเป็นการชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ 2 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างดาเชียมิโอวินี่เนี่ยผลงานโดยภาพรวม ในช่วง Presentation ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำผลงานยังไม่ได้ดีนักนะ ผลงานก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นั่นเองนะ เพราะลงเกมอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 4 นัดไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลย เป็นการเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 เกม เกมนี้เนี่ยดาเชมิโอวินี่เองพวกเขาจะต้องมาประเดิมสนามนัดแรกเจอกับทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนะ อย่างเฮอร์เมนสตัส ก็มองว่ายังไม่ถึงกับดูเป็นงานที่ยากเท่าไหร่นะ ก็ต้องไปดูในเกมอีกทีหนึ่ง ทางด้านทีมเจ้าบ้านเองผลงานช่วง Presentation ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำผลงานไม่ค่อย จะดีเช่นเดียวกัน ก็เราก็มองว่าทีมเยือนอย่างดาเชียมิโอวินี่เนี่ยจะบุกมาแล้วก็น่าจะลุ้นประเดิมสนามด้วยการเก็บ 3 แต้มได้ในคืนนี้สำหรับคู่นี้นะ ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 2 ลูกทุกคน เราคิดว่ามีอยู่แล้วเช่นกัน 2 ลูก เราก็อยากให้ไปเชียร์ลูกที่ 3 ด้วยกันสำหรับคู่นี้นะ น่าจะได้ลองไปลุ้นกันดูนะเป็นคู่ใหม่ ข้าวใหม่ปลามันน่าจะมีอยู่แล้ว <laughs> คู่สุดท้าย คู่เมื่อกี้กับคู่นี้เนี่ย เป็นคู่จากโรมาเนียดิวิชั่น1นะจ๊ะ ย้ำอีกรอบนะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของ CS Craiova นะกับเซฟซี่ เจ้าบ้าน CS เนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนส่วนทีมเยือนอย่างเซฟซี่เนี่ยอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนนะ คืนนี้เจ้าบ้าน CS Craiova เนี่ยเปิดบ้าน รับทีมเยือนอย่างเซฟซี่ ผลงานในภาพรวมของเจ้าบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูทรงๆนะ อันดับเป็นอันดับติดกันของ 2 ทีมนี้เนาะก็ อันดับรั้งท้ายของตารางนั่นเอง เกมอุ่นเครื่องของเจ้าบ้านเขาลงเล่นเป็นทั้งหมด 6 นัด เป็นการชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างเซฟซี่เนี่ยผลงานโดยภาพรวมของ pre-season ที่ผ่านมา ก็ถือว่าผลงานได้ดีอยู่พอตัวนะ เพราะลงเล่นไปทั้งหมด 4 นัด เกมอุ่นเครื่องและ ในเกมอุ่นเครื่องของเขานั่นเองนะพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 3 เกมด้วยกัน และเกมถ้วยนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยจากทีมแชมป์เก่ามาได้ด้วยนะ เกมนี้เซฟซี่พวกเขาจะต้องมาเจอกับเจ้าบ้านอย่าง CS Craiova เจอกับทีมเจ้าบ้านที่ในฤดูกาลก่อนนั้นพวกเขาอาจจะเป็นอันดับ 3 ของลีกก็ตามทีนะ แต่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมใน pre-season ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเซฟซี่มากกว่าเนี่ยที่สภาพทีมค่อนข้างแบบ น่าจะดูได้อยู่ ดูพร้อมแล้วก็ดูลงตัวกว่า เกมนี้ก็ไปลุ้นกันทั้งคู่นี้นะ ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 2-2.5 ลูกนะทุกคน เราก็คิดว่ามีอยู่แล้ว 2 ลูก เช่นกันสำหรับคู่นี้ อยากลุ้นสูงเองเราเป็นคนชอบลุ้นนะทุกคนชอบลุ้นสูง <laughs> เราคิดว่าน่าจะเข้าสูงแหละคู่นี้ ทั้ง 4 คู่เลย สรุปให้ดูกันก็ทั้ง 4 คู่นะทุกคน ที่เราทายไปวันนี้ก็จะมีเซนต์แพทริกนะกับดันดาคู่นี้ไปเปิดมาที่ 2-2.5 ลูก สูงไปเลยจ้าด็อกเฮด้ากับยูไนเต็ดด็อกเฮด้ายูไนเต็ดกับโบฮีเมียนนะคู่นี้ไปเปิดมา 2.5 ลูกเล่นสูงไปเลยจ้าเฮอร์แมนสตาร์กับดาเชียมิโอวินี่นะคู่นี้เว็บเปิดมา 2 ลูก สูงตามๆกันไป คู่สุดท้าย CS Craiova กับเซฟซี่ เปิดมา 2-2.5 ลูก สูงไปเลยจ้า <laughs> ใครอยากตามก็ตามนะทุกคน เราว่าได้ต้องมีเข้าบ้างแหละเมื่อวานเข้าเต็มนะจ๊ะวันก่อนก็เข้าเต็มใครตามนี่คือ 2 วันที่ผ่านมาคือเต็มตลอดนะ ฝากติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังว่าคนไหนเข้าไม่เข้านะแล้วเจอกันจ้าขอบคุณมากสำหรับการติดตามคลิปนี้ บ๊ายบาย